ฉลาดพูดมาก น้องปีใหม่ ฝากไว้ให้คิดถึงคนที่ชมตัวเองว่าสวย ยิ่งโตยิ่งน่ารักและสวยเก่งมากความสามารถจริงๆค่ะสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวของแอฟทักษอรและสงกรานต์เตชะณรงค์โดยเราจะเห็นภาพและคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องปีใหม่ ผ่านทางอินสตาแกรมของแม่แอฟอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้น้องปีใหม่ก็มีไปทำงานกับแม่แอฟบ้าง มีเรื่องสนุกสนุกเล่นและคุยกับพี่ๆทีมงานโดยล่าสุดแอคเคาท์อินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้ได้โพสต์คลิปที่น้องปีใหม่ฝากไว้ให้คิด ถ้าเป็นคนสวยต้องเป็นยังไง โดยในคลิปน้องปีใหม่บอกว่า คนสวยหรืออะไรก็ได้ คนฉลาดหรืออะไรก็ได้ เขาไม่พูดหรอกว่าตัวเองสวยนะต้องรอให้คนอื่นชม ถ้าเราพูดว่าเราสวย มันก็ไม่ได้สวยจริงๆ เพราะเราชมตัวเอง งานนี้แม่แอฟทักษอรถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์ว่า ลูกว่าแม่ทำไมคะลูกงานนี้พี่ๆต่างแห่ชมว่าน้องปีใหม่ฉลาดพูดมาก
น้องชมพูเหรอ
คนสวยต้องไงนะ
กดไลค์ให้เลยปีใหม่
คนสวยต้องไงนะคะพี่ใหม่
คนสวยอะอย่างอะไรก็ได้คุณฉลาดหรืออะไรก็ได้เนี่ย
อืม
เขาไม่พูดนะว่าตัวเองเขาสวยนะเขาต้องรอให้คนอื่นชมแต่ถ้าเราพูดว่าเราสวยมันก็ไม่ได้สวยจริงๆเพราะเราชมตัวเอง
ต้องให้คนอื่นคนชม
แต่ชมแต่ ชมพู
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ